เผยคำทำนายรัสเซียกับอเมริกาจะร่วมมือกันทำสงครามกับจีนเริ่มปรากฏเป็นจริงแล้ว บทความโดยอาจารย์เดชานฤนาถ วันที่รอคอยการสิ้นสลายลงของลัทธิคอมมิวนิสต์จีนและรัสเซียเมื่อโจไบเดนก้าวขึ้นเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกาปีหน้าปูตินผู้นำรัสเซียจะก้าวลงจากตำแหน่งประธานาธิบดีของประเทศรัสเซียแน่นอนเนื่องจากแพทย์ฟันธงว่าปูตินป่วยหนักเป็นโรคพาร์กินสันเมื่อปูตินลงจากอำนาจมาเฟียหลายก๊กที่ปูตินควบคุมอยู่ในประเทศก็จะเป็นอิสระและทั้งหมดจะไปพึ่งพาโจไบเดนเพื่อแต่ละก๊กจะขึ้นมามีอำนาจในประเทศรัสเซียแทนปูติน แม้ว่าปูตินจะมอบอำนาจให้คนที่ใกล้ชิดตนเองแต่บารมีและความเด็ดขาดยังห่างชั้นจากปูตินมากและที่สำคัญรัสเซียที่นั่นเขาเจรจากันด้วยกระสุนปืนในระบบคอมมิวนิสต์มาเฟียและก็เข้าทางพรรคเดโมแครตของสหรัฐอเมริกาที่ไหนมีความขัดแย้งจมูกไวยิ่งกว่านกแร้งและล่าสุดเมื่อที่ผ่านมาพม่าได้เปิดฉากยิงขีปนาวุธไล่เครื่องบินรบของจีน4ลำที่บินเข้ามาในเขตของพม่าในเขตดินแดนความขัดแย้งในเทือกเขาหิมาลัยหลังจากที่จีนเพิ่งประกาศจะรับซื้อข้าวสารจำนวนมากจากพม่าก็ตาม พม่าโดยการนำของนางองซานซูจีประธานที่ปรึกษารัฐบาลพม่าอาจจะพิจารณาเรื่องการเข้าร่วมกับพันธมิตรในประเทศอาเซียนในการปกป้องเขตน่านน้ำในทะเลจีนใต้เพื่อขับไล่ประเทศคอมมิวนิสต์จีนและสีจิ้นผิงหลังจากที่เงียบไปนานและไม่ได้ไปแสดงทีท่าใดๆเหมือนประเทศไทย ที่วางตัวเป็นกลางหลังจากที่จีนได้ขโมยเอาแผ่นดินในเขตพิพาทกับอินเดียไปถึง100ตารางกิโลเมตรก็ทำให้พม่าต้องคิดหนักและเริ่มไม่ไว้วางใจสีจิ้นผิงหลังจากการปรากฏตัวขึ้นของเครื่องบินรบ4ลำของจีนที่บินสำรวจในเขตพื้นที่รอยต่อของประเทศในเขตพื้นที่พิพาทการส่งทหารมาซ้อมรบในเขตพรมแดนติดกันที่ผ่านมาของคอมมิวนิสต์จีนที่ไม่ได้ขีดเส้นแดนที่ชัดเจนล้วนเป็นแผนการขโมยแผ่นดินของชาติอื่นๆตามนิสัยของผู้นำที่เป็นสุนัขจิ้งจอกแห่งเอเชีย และการเชื่อมั่นว่าโจไบเดนจะได้เป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอย่างแน่นอน การเคลื่อนไหวของพม่าโดยนางองซานซูจีก็เริ่มชัดเจนขึ้นในการเลือกข้างและเริ่มถอยตัวออกห่างจากจีน ซึ่งสอดคล้องกับทีท่าของอดีตนักการทูตของสิงคโปร์ที่ประกาศให้ประเทศกลุ่มอาเซียนขับประเทศเขมรและลาวออกจากอาเซียนที่เชื่อมั่นว่าสองประเทศนี้คือลูกไล่ลูกสมุนของจีนไปแล้ว 100% และจะเป็นประเทศที่นำภัยมาสู่กลุ่มประเทศอาเซียนที่มีปัญหาพิพาทกับประเทศจีน ทั้งที่ก่อนหน้านี้ที่ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐที่มีปัญหาการค้ากับจีนอย่างหนักอดีตนักการทูตของสิงคโปร์คนนี้กลับทำตัวนิ่งเฉย โจไบเดนเคยประกาศหาเสียงว่าหากเขาชนะการเลือกตั้งเขาจะให้บทเรียนที่เจ็บปวดที่สุดกับประเทศคอมมิวนิสต์จีนทางการสงครามการค้าและพร้อมที่จะทำสงครามกับจีนอย่างเต็มรูปแบบและให้เรื่องมันจบลงภายใน1 สัปดาห์และครั้งหนึ่งในสมัยที่เขาเป็นรองประธานาธิบดีในสมัยโอบามาโจไบเดนคนนี้แหละที่บอกว่าจีนคือภัยร้ายที่คุกคามโลกตัวจริงในการไปเยือนประเทศจีนและได้พูดคุยกับสีจิ้นผิงแม้ว่าไบเดนจะพยายามสานสัมพันธ์กับจีนเรื่องที่จีนกำลังพัฒนาอาวุธและระบบเครือข่ายทางโทรศัพท์ที่อาจส่งผลกระทบต่อสหรัฐอเมริกาโดยตรงได้แต่วันนั้นสีจิ้นผิงไม่เคยมองโจไบเดนอยู่ในสายตาเลยและยืนกรานว่าจีนจะไม่ยอมอ่อนข้อให้กับสหรัฐทั้งเรื่องการค้าและการขยายเครือข่ายคลื่นส่งสัญญาณโทรศัพท์ไปในทั่วโลก โจไบเดนจึงออกมาให้สัมภาษณ์ว่ามันน่าแปลกใจที่สีจิ้นผิงมีความมั่นใจว่าจีนจะเป็นมหาอำนาจโลกได้โดยไม่ต้องสนใจประเทศสหรัฐอเมริกาเลยและไม่เคยสนใจว่าจีนจะเป็นภัยร้ายคุกคามสหรัฐอเมริกาด้วยวันนี้โจไบเดนจะกลับมาในฐานะประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาและเขาจะกลับมาจัดการกับสีจิ้นผิงกับ CCP จีนแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดและพม่าและสิงคโปร์ที่เคยเป็นลูกไล่ของจีนมาตลอดรวมไปถึงกลุ่มประเทศที่มีข้อพิพาททางการค้ากับจีนและในเขตพิพาททางทะเลจีนใต้ทะเลตะวันออกก็เริ่มออกมาเคลื่อนไหวตอบโต้จีนเพิ่มขึ้นและหวยความซวยทั้งหมดก็จะไปออกที่ประเทศเขมรและลาวสองประเทศนี้จะโดดเดี่ยวไปพร้อมกับจีนหากศาลกลางสหรัฐตัดสินว่าทรัมป์ชนะไบเดนโกงการเลือกตั้งจีนจะยิ่งโดนหนักเป็นร้อยเท่าจากทรัมป์สาเหตุเพราะทรัมป์เชื่อว่ากลุ่มทุนจากพรรคเดโมแครตเป็นผู้อยู่เบื้องหลังไวรัส CCP จีนและฮูที่สนับสนุนเข้าทางจีนจนน่าเกลียดจะถูกทำลายทิ้งทั้งหมดยังไง จีนก็เจอสงครามหนักอยู่ดีชัยชนะของโจไบเดนทำให้จีนกับรัสเซียเงียบสนิทรวมไปถึงประเทศต่างๆในอาเซียนที่ยืนอยู่ข้างจีนประเทศไทยก็ไม่รอดเพราะเต็มไปด้วยอิทธิพลของเจ้าสัวจีนนี่คือหายนะอย่างแท้จริงของประเทศไทย หากวันนี้โจไบเดนได้เป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกาจีนจะกลายเป็นลูกไล่ของสหรัฐอเมริกาและสกุลเงินหยวนของจีนจะต้องถูกควบคุมด้วยสกุลเงินดอลลาร์ของสหรัฐอเมริกาเหมือนเดิมดูได้จากการขานรับว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่โดยหุ้นในทั่วโลกทะยานสูงขึ้นเกือบ3เท่าและการกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งของกลุ่มทุนธุรกิจในทั่วโลก สัญญาณนี้คือหายนะของจีนและประชาชนในทั่วโลกที่จะต้องเผชิญกับกลุ่มอำนาจมืดที่จะกลับมาควบคุมกลไกการตลาดโลกในทุกๆมิติที่จะรุนแรงเพิ่มขึ้น น้ำมันดิบเริ่มดีดราคาพุ่งขึ้นการเจาะน้ำมันและการแสวงหาก๊าซธรรมชาติในทั่วโลกจะทวีความรุนแรงขึ้นกว่าเดิมแต่นั่นมันไม่ใช่การส่งผลดีต่อประเทศจีนสักเรื่องที่เป็นประเทศที่ต้องพึ่งพาและแสวงหาพลังงานมาให้ประชากรกว่า 1,400 ล้านคนได้ใช้ในทุกๆวันแม้จีนจะมีเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้ามากถึง 28,000 แห่งในทั่วประเทศแต่ก็เสี่ยงในเรื่องอุทกภัยและการดับสูญลงของพันธุ์สัตว์และพืชหลายชนิดที่เป็นแหล่งอาหารของคนในชาติ ปัญหาใหญ่ของจีนจะต้องตามมานั้นคือการสิ้นสุดลงและการเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจโลกที่เคยมีอิทธิพลในทวีปแอฟริกาที่เต็มไปด้วยบ่อน้ำมันและเหมืองทองคำจำนวนมากที่ไบเดนและสหรัฐอเมริกาจะต้องเข้าไปมีอิทธิพลแทนที่ประเทศจีนในทุกที่สิ่งเดียวที่สีจิ้นผิงกับ CCP จีนจะทำได้คือการพึ่งพาตนเองให้รอด ต่างกันมากกับโดนัลด์ทรัมป์ที่ตลอดระยะเวลาที่ขึ้นเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาทรัมป์ไม่เคยคิดจะไปยุ่งวุ่นวายกับประเทศอื่นเลยเพราะมัวแต่เน้นนโยบาย First America คือปกป้องผลประโยชน์ของคนในสหรัฐอเมริกาภายในประเทศเท่านั้นและสะสางปัญหาเรื่องการเสียเปรียบภาษีสินค้ากับประเทศต่างๆที่ส่งผลต่อธุรกิจของชาวอเมริกาและการขาดดุลทางการค้าที่เรื้อรังมาจากยุคของโอบามานั่นเองต่างจากโจไบเดนที่มีนโยบายให้สหรัฐอเมริกาเข้าไปพัวพันกับทุกๆประเทศทั้งเรื่องเศรษฐกิจและสังคมในทั่วโลกที่สหรัฐอเมริกาจะเป็นผู้เล่นเกมทั้งหมดเอง หากย้อนไปจริงๆในยุคของโอบามาเป็นประธานาธิบดีและโจไบเดนเป็นรองประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาธุรกิจค้าอาวุธจะฟู่ฟ้าสุดหลายเท่ากว่ายุคของทรัมป์มากเป็นธุรกิจการค้าอาวุธที่น่ากลัวกว่าทรัมป์มากเช่นใช้อาวุธแลกกับบ่อน้ำมันและสร้างความขัดแย้งให้กับคนในประเทศชาตินั้นๆโดยการสนับสนุนให้อาวุธไปเข็นฆ่ากันเองและในที่สุดก็ส่งทหารเข้าไปยึดบ่อน้ำมันแบบสบายๆมาเป็นของตนอย่างถาวรแถมคนได้ประโยชน์แบบส้มหล่นก็คือปูตินของรัสเซียที่สนับสนุนอาวุธกับอีกฝ่ายเพื่อผลประโยชน์ในการทำลายแหล่งผลิตก๊าซต่างๆให้หมดคู่แข่งขันไปแบบเนียนๆอย่างเช่นที่ผ่านมาความขัดแย้งระหว่างอาเซอร์ไบจันกับประเทศอาร์เมเนียที่ทำให้อาเซอร์ไบจันต้องยุติการส่งก๊าซไปขายในยุโรปถึง2 เดือนเต็มๆสูญเสียรายได้มหาศาลเพราะยุโรปต้องจำเป็นต้องหันมาพึ่งรัสเซียแทนแถมยังได้ขายอาวุธใหม่ๆเพิ่มอีกหลังสงครามสิ้นสุดลงในชั่วคราว นี่คือสิ่งที่พรรคเดโมแครตได้ทิ้งขี้เอาไว้ให้ทรัมป์ไปคอยเช็ดทำความสะอาดให้ทั้งหมดในนามของความเป็นชาติสหรัฐอเมริกา สำหรับประเทศไทยแล้วปัญหาของทรัมป์คือสงครามการค้ากับทุนธุรกิจจีนเต็มๆในทุกประเทศที่กลุ่มจีนพวกนี้มีอิทธิพลอยู่ไม่เกี่ยวกับธุรกิจสินค้าจากคนไทยแท้ๆสักรายการต่างจากโจไบเดนและแนวคิดของพรรคเดโมแครตที่ไม่ได้สนใจแยกแยะว่านั่นคือธุรกิจของใครหากความขัดแย้งใดๆเกิดขึ้นในประเทศนั้นๆธุรกิจและความขัดแย้งใดๆในประเทศนั้นๆจะถูกสหรัฐเข้ามาแทรกแซงในทันทีทั้งการเมืองและภาคเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆสีจิ้นผิงกำลังอ่อนแอลงจากการเดินหมากเกมที่ผิดพลาดในชั่วข้ามคืนไม่นานและแน่นอนว่าประธานาธิบดีของจีนถูกหลอกให้กลายเป็นเครื่องมือของกลุ่มทุนเบื้องหลังเป็นผู้สนับสนุนเงินก้อนใหญ่ให้พรรคเดโมแครตที่ต้องการให้โจไบเดนชนะการเลือกตั้งไม่เว้นแม้แต่ฮูองค์กรอนามัยโลกยังถูกหลอกใช้แบบเต็มๆและทั้งหมดเขารู้จุดอ่อนของทรัมป์คือยอมหักไม่ยอมงอและโผงผางไม่ชอบคิดหลายชั้นเหมือนโจไบเดนที่จะนำสหรัฐอเมริกากลับมาเป็นผู้ครอบครองอำนาจเหนือประเทศในทั่วโลกอีกครั้ง นับจากนี้เชื่อว่าจีนจะฟื้นตัวเรื่องเศรษฐกิจที่ยากมากแม้สื่อจอมปลอมของ CCP จีนจะสร้างเรื่องโกหกคนทั้งโลกมากก็ตามว่าเศรษฐกิจจีนยังดีอยู่มากแต่มันจะใช้กับโจไบเดนไม่ได้ การต่อสู้ในการเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจโลกจริงๆกำลังจะเกิดขึ้นระหว่างกลุ่มทุนธุรกิจยิวที่แทบทั้งหมดมีธุรกิจครอบคลุมไปทั่วโลกและเป็นกลุ่มทุนที่หลอกใช้สีจิ้นผิงจนแทบเสียคนนั่นละกับกลุ่มธุรกิจเจ้าสัวจีนที่เน้นหาแต่ประโยชน์เข้ากระเป๋าของตนเองจากข้อขัดแย้งทางการเมืองของประเทศที่มีผู้นำด้อยการพัฒนา ที่มาบทความโดยอาจารย์เดชานฤนาถ